ไง ถ้าเย็นเกินไปก็คือไม่ไหวก็ต้องหนีเข้าในห้องนะครับ มันจะเป็นอย่างนั้น มันจะเริ่มไม่ไหว เริ่มไม่ไหวนะครับ วิษณุนะครับ สวัสดีครับผม โอ้โห อากาศเย็นมาก สวัสดีลุงแดงนะครับ หนาวไหมหนาวสินะครับ คุณสุนีหนาว <laughs> หนาวนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ พูดง่ายๆว่า ไม่ควรจะไปอาบน้ำแบบไม่มีน้ำอุ่นไม่ควร อย่างง่ายๆดีกว่า ไม่ควร หาเรื่องตายนะครับมีตาย คุณสิริกุลนะครับ สวัสดีครับผม มีตายนะครับ ไม่ต้องพูดถึง แต่ไม่รู้ว่า FC ได้ยินเสียงเพลงหรือเปล่า ได้ยินเสียงเพลงไหม เพลงเข้าไปข้างในไหม แต่อยู่ข้างนอกในชัดเจนมากได้ยินนะครับ ได้ยินหรือเปล่านะครับ ระยองร้อนเหรอ โอ้โหนะครับระยองร้อนเนาะยกเว้นที่นี่ หนาวมาเป็น2 เดือนแล้วเนี่ย FC นะครับ ไม่ได้ยินโอเคนะครับป้าแดงนะครับ ขอบคุณมากครับ ไม่ได้ยินก็โอเคแล้วล่ะนะครับ จะได้คุยกันได้ง่ายๆนะ มันเป็นเพลงหมอลำหรอก FC นะหมอลำก็คงจะไม่มี ไม่มีลิขสิทธิ์เท่าไหร่ ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้ยินใช่ไหม แต่ข้างนอกนี้ได้ยินชัดเจนเลยแว่วเลย <coughs> เข้ามาเต็มๆอ่ะ เข้ามาเต็มๆเลยนะครับ ก็ว่ากันไป FC นะ เข้าสู่บท บรรยากาศนะครับของ4กอเลยแล้วกันนะครับนะ ก็ตอนนี้ เห็นว่านะครับ FC นะ ก็ต่างคนต่างมีไม้เด็ด ต่างคนต่างฟาดฟันนะครับ เพลงหมอลำ บ้างเพลงก็ ติดนะลุงไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าแต่ว่า ถ้ามันไม่ได้ยินก็ไม่มีปัญหาไงไม่ได้มีปัญหา เพราะว่าถ้าเป็นคลิปเนี่ยเราเปลี่ยนได้ใช่ไหมเราเอาเพลงอื่นมาใส่ได้ แต่ถ้าเป็นไลฟ์สดเนี่ยมันจะเข้าเลย เข้าเต็มๆนะ เพลงหมอลำถ้ามันเป็นค่ายดังๆค่ายใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสนะครับ ไม่ได้ยินค่ะอ๋อนะครับผมถ้าไม่ได้ยินไม่มีปัญหานะครับ ก็ว่ากันไป ตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่า เกิดการไอ้นี่กันแล้วนะครับบอกง่ายๆว่า ถ้า เจ๊เขา เล่นงานนะครับ ก็ทางนี้ก็จะเดือดร้อนล่ะเอาพูดง่ายๆดีกว่าก็ไม่รู้ว่าฟาดฟันกันไปเราก็ต้องปล่อย ให้สู่สภาวะตรงนั้นไปนะครับ ก็ตามหลักก็ดีคดีมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะถ้าจะมาเพิ่มมาอีกเนี่ย สัก 2-3 คดีเนี่ยโอ้โหเนี่ยมันก็หนักขึ้นไปใหญ่ FC นะงานนี้ไม่หมดตัวก็แปลกแล้ววะ <laughs> นะ ทนได้ก็ต้องทนนะ พูดง่ายๆว่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องบอกว่า ให้มือขวานะยุติ นะ ถ้ามือขวายังไม่ยุติใช่ไหมเขาก็เล่นไปอ่ะ พูดง่ายๆเขาก็เล่นไป ตอนนี้ใครจะไปใครจะอยู่ก็ดูกันเองเอาเองแล้วกันนะครับ นะ ก็เพราะว่าถ้าเกิดทางนู้นไม่หยุดใช่ไหม ทางนี้เขาก็บอกเขาจะไม่หยุด เขาจะเล่นนะครับ เล่นเจ้าแม่ให้กระเจิงเลยนะครับนะอะไรประมาณนี้นะครับโอ้โหนะครับ ก็ มันยังมีอีกหลายหลายอย่างนะครับหลายเรื่องที่ ยังไม่ได้เปิดนะครับ นี่แหละ FC มันจะชัดเจนขึ้นเรื่อยๆนะตอนนี้นะครับ ถ้า ต่างคนต่างไม่หยุดนะแอดว่าพนะพังนะ <laughs> แอดว่าพังนะงานนี้นะ แต่โดนก็โดนกันไปมันขึ้นอยู่ว่าคนโดนเนี่ยคุ้มหรือไม่คุ้ม และคนที่โดนน่ะเรื่องอะไรใช่ไหมแต่ถ้าเรื่องไอ้ เหมือนกับเรื่อง ทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันอย่างเงี้ยแอดว่ามันไม่ใช่เรื่องหนักอะเอาพูดง่ายไม่ใช่เรื่องหนัก เสียเงินก็ไม่ได้เยอะ เสียเงินไม่เยอะแต่ถ้าโดนเรื่องที่นะแอดว่าไม่คุ้มเลย นะ ถ้าโดนเรื่องที่เนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มถ้ามันเข้าล็อกเข้าดอกหรือว่ามีหลักฐานเนี่ยไม่คุ้มแน่นอน มันจะโดนหนักโดนเยอะ ราคาจะสูงกันต่างกันเยอะ ระหว่างเบี้ย <coughs> นะ กับม้ากับเรืออย่างเงี้ยเนี่ย FC คุณค่ามันต่างกันเยอะไง ตัวเบี้ยก็มันไม่มีคุณค่าไม่มีราคาเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรือเป็นม้านี่โอ้โหมันเสียหาย <laughs> เสียหายนะครับบอกกันง่ายๆนะ ก็สู้กันไปนะครับนะถ้าวัดได้วัดไป แล้วเราก็จะได้เห็นกันนะครับว่า ใครจะทนกว่าอย่าแผ่วว่างั้นเถอะ นี่แหละ FC นะครับก็ว่ากันไปแหละนะ ตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อไป โอ้โห อากาศนะครับ FC นะ แม้แต่ควายยังหนาวอ่ะ ควายนี่มันไม่ทน ร้อน แล้วมันก็อาจจะไม่ทนหนาวด้วยนะครับ ควาย ไม่ทนร้อน ไม่ทนหนาว วันนี้แอดไปเดินไปนะครับ FC นะครับ ได้ข่าวนะครับว่า ช่างใหญ่เข้ามา4 กอนะครับ แต่แอดก็ไม่รู้ว่าแกมาทำอะไร แกมาทำอะไรไม่รู้ แต่แอดก็ออกไปยังไม่ทันนะ ก็อาจจะมาธุระก็ได้นะ เป็นไปได้ เพราะว่ามีคนเขาเห็นไง มีคนเขาเห็นนะครับ ว่ามา แต่เราเขาก็ไม่ได้มาเป็นทางการอะนะ อาจจะมาธุระเขาอะไรอย่างนี้นะ FC นะ ก็ได้ลุ้นกันไปนะครับ คุณ รัศมีนะครับ คุณ พรทิพย์นะครับ สวัสดีคุณสุนี คุณหลายๆท่านนะครับ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อเนาะ ก็นี่แหละบรรยากาศวันนี้ก็ หนาวเย็นเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวันไหนนะครับ 2 เดือนมาแล้ว บอกง่ายๆว่า2 เดือนเข้า2 เดือนมาแล้วว่าอากาศเย็นต่อเนื่องนะครับ ที่อื่นอาจจะร้อนนะครับ แต่ที่นี่ไม่ใช่นะครับ <laughs> นะ บางคนก็ชอบนะครับ บางคนก็ชอบเย็นนะ บางคนก็ชอบร้อน ก็แล้วแต่นะครับ เย็นมันก็โอเคนะแอนว่านะ มันก็โอเค แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบ อาจจะเจ็บป่วยง่าย นะ ไม่ว่ากันนะยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วย ถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงนะ ภาคเหนือภาคอีสานส่วนมากจะหนาวแน่นอน บอกกันได้เลย เหนืออีสานนี่หนาวแน่นอน แต่ พูดง่ายๆว่าถ้าขึ้นอยู่ ถ้าอยู่อย่างภาคใต้นะครับ ภาคตะวันออกนะครับ ภาคตะวันตกอย่างเงี้ยนะครับ อย่างสุพรรณอย่างอะไรไปเงี้ย ไม่น่าจะหนาว FC ไม่น่าจะเยอะ แต่อยู่ที่นี่เยอะแน่นอน อากาศเย็นแน่นอน 15 นะครับ มีต่ำๆก็คือ 15 นะ 15 องศา ก็ถือว่าโอเคแล้วล่ะ FC ถือว่าเข้าหลักเข้าสูตรทีเดียว ได้ลุ้นกันนะครับ คุณมัมนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ทักทายกันช่วง เย็นๆเนาะ แม้แต่เสียงเพลงมันก็ดังเหมือนกันเนาะ <laughs> ดังเหมือนกัน ไม่แน่นะครับ FC เดี๋ยวเขาก็อาจจะกลับมารวมตัวกันอยู่ที่4 กอก็ได้ เป็นไปได้นะครับ FC เป็นไปได้ อาจจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ เพราะว่าที่นี่มันจุดศูนย์รวม จุดศูนย์รวมของคนนะครับ ที่เขา อยู่ฝั่งนู้นเนาะ คุณบุญลือนะครับ สวัสดีครับผม คุณจารุพรนะครับ เขาก็มาได้แหละ มันที่นี่มันเป็นสาธารณะเนาะ มาได้ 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 ที่นี่ไม่ห้ามนะครับ ไม่ห้าม ไม่ห้ามนะครับ FC มาได้แน่นอน แต่ศึกนี้นะครับ สวนยางจะโดนไหมนะครับ สวนยางเหรอ ไม่น่าจะโดนนะ สวนยางไม่น่าจะโดน FC โดนไอ้พายุเหรอ <laughs> นะ สวนยางไม่น่าจะโดนนะครับ ไม่น่าจะโดนสวนยาง สวนยางโดนยังไงอ่ะ โดนอะไร ถูกไหม โดนเรื่องที่เหรอ ไม่น่ามีปัญหานะ มาสินะครับ เขาก็อยากจะให้มาเหมือนกัน เราโดนกันมาเยอะแล้ว ที่เนี่ย โดนกันโอ้โหนะครับ ละเอียด <coughs> ยังมีหลงเหลือให้โดนอยู่หรือนะครับ ต้องถามอย่างนี้นะ พายุจะเข้าแล้ว เข้านะมันเข้าทางนู้น ไม่ได้เข้าทางนี้นะครับ เข้าอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละ เข้าแน่ๆ มีโอกาสเป็นไปได้เยอะด้วย ถ้า เจ๊ ไม่หยุดนะ เพราะฉะนั้น เจ้าแม่ต้องสั่งนะครับ ต้องสั่งว่า stop <laughs> ต้องสั่งให้หยุดนะครับ ถ้าไม่หยุดนะ มีนะครับ มีโดนนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะถือไพ่ไว้แล้วนะครับ ถือไพ่เหนือไว้แล้ว ถ้าทางนู้นยังไม่หยุด ทางนี้เขาก็จะดำเนินการ โอ้โห แลกไม่ได้อะพูดง่ายๆมันไม่คุ้มเลยแหละ เอาพูดง่ายๆนะ แลกนี้ก็ไม่คุ้มอ่ะ ถ้าเกิดว่าจะวัดกันน่ะ ใครจะหนักหน่วงกว่ากันน่ะ ไม่คุ้ม บอกได้เลยไม่คุ้ม แล้วจะใครจะช่วยได้อะใช่ไหม เรื่องไอ้วิวาทะนะครับ เรื่องด่าทอกันนะครับ นะหมิ่นประมาทกันอะไรกันอย่างเงี้ย มันไม่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่นะครับ <laughs> ออกโรงแล้วเหรอ ไม่แน่นะ อาจแค่เตือนหลังบ้านก็พอ เอ้ย บอกเฮ้ย บอกลูกน้องบอกเฮ้ย พอเพลาหน่อยนะเว้ย เฮ้ย มันจะเล่นแล้วเว้ย พอเพลาหน่อย มันเล่นหนัก เพราะเล่นเรื่องที่เนี่ย มันไม่ธรรมดานะ FC นะ มันพลาดมันเยอะนะ มันโดนเยอะนะ แล้วหนึ่งเสียที่ด้วย หลักๆเลยเสียที่แน่ๆ เสียเงินด้วย โอ้โหนะ เสียหลายอย่าง เสียหลายต่อ แล้วมันพัวพันไปถึงเรื่องเก่าด้วย กำไลทองเหรอ <laughs> ไม่คุ้มอะ แลกกับอะไรอะ หมิ่นประมาท โอ้โห มันคนละเรื่องเลย ราคาคนละอย่างอะ คุณเชนตะวันนะครับ สวัสดี ราคามันคนละอย่าง FC มันแลกกันไม่ได้ สวัสดีครับ อ่อนจันทร์นะครับ แลกไม่ได้ มันไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ถ้ามันสูสีนะ โอเคอยู่ เออ นะ ที่ไปที่มาอย่างเงี้ยนะ เออ แลกกันอย่างนั้นเนี่ยมันยังสูสี แต่อันเนี้ยมันไม่สูสีเลย เออ ฟ้องเขาหมิ่นประมาท แต่เขาเล่นเรื่องที่เนี่ย โอ้โห คนละเรื่องเลย FC พลาด ไม่ work อะ เอาพูดง่ายๆ บอกไม่ work เลยว่ะ เออ มันไม่คุ้ม แล้วหลักฐานมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว หลักฐานก็ชัดเจน คลิปส่งคลิปเสียงมีนะ โอ้ เห็นไหม เออ ลำบาก บอกง่ายๆ ว่ายาก ยากแล้ว สู้ไม่ได้ เออ ต้องสะกิดไอ้มือขวาแล้ว บอก เฮ้ย เพลาๆ หน่อยนะ ไม่ไหวแล้วเฮ้ย เออ อย่าออกตัวแรง เขาว่างั้น อย่าออกตัวแรง <laughs> ขอร้อง เออ ห้ามออกตัวแรงนะ ออกตัวแรงเกินไปก็ไม่ work กะว่าจะเล่นผลงานหน่อย โชว์ผลงานหน่อย ที่ไหนได้นะ เออ ไม่คุ้มเว้ย เอาจริงๆ ไม่คุ้มจริงๆ ใช่ครับผม มันไม่ตรงอยู่แล้ว FC